ว่าผมขาดส่ง3 งวด
ค่ะ
อันนี้ผมก็ได้ทำการส่งไป1 งวดแล้วผมยังไม่ได้ส่งอีก2 งวดจะมีปัญหาอะไรไหมครับผมอยากจะเรียนถาม
อ๋อ
ก็แนะนำให้ไปส่งเงินสมทบนะคะงวดที่ขาดไปนะคะเพราะถ้าไม่ส่งเงินสมทบนะคะเงินเพิ่มจะเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
เงินเพิ่มนี่ก็คือเป็นเงินเหมือนค่าธรรมเนียมที่เก็บในกรณีที่ขาดไป
ค่ะ ค่ะหรือไม่ถ้าภาษาที่พวกเราคุยกันก็คือดอกเบี้ย
อืม เออ
ครับ
นะคะ
ง่าย
2% ใช่ไหมครับ
2% นะคะ
ครับ
ๆค่ะ
ถ้าท่านเสียเงินต้นนะคะสมมติว่า432บาทเงินเพิ่มก็ 2% ก็8บาท9บาทไปนะคะทุกเดือนทุกเดือนนั้นแนะนำให้ไปส่งเงินต้นนะคะส่งเงินต้นแล้วเงินเพิ่มจะหยุดไปแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะผ่อนเงินเพิ่มได้นะคะถ้าจะไม่จ่ายทีเดียวนะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ให้ส่งเงินต้นก่อนนะคะ
ครับที่สำคัญนะครับสิทธิประโยชน์ก็จะเกิดด้วย
ค่ะ
ใช่
นะครับนะ
เดี๋ยวหายไป2เดือนแทนที่จะได้รับกรณีชราภาพในอนาคตขาดไป2เดือนนะคะและที่สำคัญนะคะกรณีที่ผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบแล้วเราไปทวงถามแล้วท่านไม่จ่ายเงินสมทบที่ค้างไปนะคะเมื่อท่านมารับสิทธิประโยชน์อะไรก็ตามในอนาคตนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีชราภาพหรือไม่นะคะจะมีการหักกลบลบหนี้กัน
อืม อื
ครับ
ท่านก็ต้องเสียเงินต้นพร้อมเงินเพิ่มนะคะนั้นแนะนำว่าตอนนี้ขนาดนี้เงินเพิ่มยังไม่เท่าไหร่ให้ไปเสียเงินต้นแล้วก็เงินเพิ่มซะนะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ก็จริงๆแล้วมันจะไปกระทบกับสิทธิ์อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรอะไร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต่างๆนะฮะ
ค่ะ เงินที่ท่านส่งมานี้มันจะรวมในกองทุนประกันสังคมก็เป็นการเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขถ้าทุกคนบอกว่าเป็นการค้างหนี้แล้วไม่มีการส่งเงินสมทบนะคะคนที่เสียสิทธิ์หรือว่าเสียประโยชน์ก็คือผู้ประกันตนด้วย
ครับ
ตัวท่านเองนั่นแหละ
กัน ค่ะ
นะคะมีสายต่อไปนะคะคุณกิตติมานะคะจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตติมาคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เชิญ
เชิญ
คือ
ครับ
ค่ะ
อยากจะตอนนี้อายุ50อะค่ะคือไม่ได้ทำงานแต่ทำอาชีพอิสระไปขายของอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่ไปขายตามโรงพยาบาลแต่ตอนนี้อยากจะประกันสุขภาพประกันไอประกันสังคมที่มาตรา40อะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องชำระเดือนเท่าไหร่อะคะ
ครับมีสองทางเลือก
มีตอนนี้มี2ทางเลือกแต่ท่านแนะนำท่านนะคะหลัง
ครับ
ค่ะ
วันที่9ธันวามันจะมีทางเลือกที่3เกิดขึ้นตอนนี้มี2ทางเลือกทางเลือกที่1นะคะก็เสีย70บาททางเลือกที่ 2ก็100บาทพอทางเลือกที่ 3ในอนาคตท่านก็จะเสียเงินกรณีสะสมเป็นกรณีชราภาพเป็นบำนาญนะคะ
ค่ะ ค่ะ 100 บาท ค่ะ
ว่าเรากำลังพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องมาตรา40ได้ออกมาแล้วนะคะตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเรียบร้อยแต่จะมีผลบังคับนะคะในวันที่9ธันวาคือในอีกไม่กี่วันนี้นะคะ
ค่ะ เก้าธันวา งั้นถ้าเกิดเราทำถ้าเราจะทำแล้วก็ทำเริ่มทำช่วงหลังจากเก้าก็ได้หรือช่วงต้นปีปีใหม่ก็ได้ไหมคะใช่ไหมคะเพราะเห็นเมื่อกี้นั่งดูคุณบอกว่า
ได้ค่ะ
จะมีการจะเปลี่ยนหรือการจะสมัครอะไรก็คือมกราถึง ถึงมีนาหรือไง
อ๋อ
อ๋อนั่นเปลี่ยนบัตรนะคะนั่นเป็น
อันนั้นเป็นเรื่อง
ค่ะ
บัตรรับรอง
อ๋อนั่น
บัตรนะ
สิทธิ์
เปลี่ยนบัตรงั้นนี่ถ้าเรา
บัตรรับรองสิทธิ์
ค่ะ
ทำเนี่ยเราก็หลังจากที่วันที่9แล้วที่โฆษณาโทรทัศน์ว่า150 บาทมาตรา40นั่นคืออะไรคะ
อืม
อ๋อนั่นทางเลือกที่ 2
อ่า ครับ
อ๋อนั่นทางเลือกที่สอง
ทางเลือกที่2 ที่ว่า รัฐบาลช่วยออก50 บาทนะคะผู้ประกัน
ค่ะ
อ๋อ
ตนออก100 บาทจะมีกรณีบำเหน็จชราภาพเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มาตรา 40ไม่มีบัตรรับรองสิทธิการรักษาพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ท่านจะได้เฉพาะกรณีที่ว่าเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีเป็นผู้ป่วยนอนในโรงพยาบาลเท่านั้นเองนะคะ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างนี้จะประเมินรายได้เรายังไงแล้วเวลาเราไปเจ็บป่วยคือจะยื่นบัตรได้ไหมไม่ได้
ไม่มีบัตรรับรองสิทธิ์ค่ะ
อ๋อไม่มีบัตร
ค่ะท่านต้องใช้บัตร30
แล้ว
บาท
อ๋อต้องใช้บัตร
บัตรทอง
บัตรทองค่ะ
30 บาทเพียงแต่ประกันสังคมตรงนี้ก็คือนะว่าได้สุดท้ายว่าได้ค่าเวลาเจ็บป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลถึงจะได้
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจะประเมินยังไงในเมื่อเราค้าขายอิสระแบบว่า เออเอาขนมไปส่งรับขนมแล้วไปส่งอะไรแบบเนี้ยแล้วจะประเมินยังไง
อืม
อืม
อ๋อ
อะคะตอนแรก
เขามีเกณฑ์ใช่ไหมคะ
ก็อันนี้ก็มีเกณฑ์อยู่แล้ว
มีเกณฑ์อย่างเช่นว่าถ้าท่านตอนนี้เป็นมาตรา40ใช่ไหมคะใน
ครับ
ค่ะ
ทางเลือกที่1หรือทางเลือกที่2ก็ตามเนี่ยค่ะถ้าท่านเจ็บป่วยต้องนอนในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในนอนในโรงพยาบาลขณะนี้วันนี้นะคะ2 วันขึ้นไปพอ2วันขึ้นไปเราจะจ่ายให้วันละ200
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
2วันก็คือ400 บาทนะคะ
400 3 วันก็600ก็คูณไป
600 บาท ค่ะปีหนึ่งไม่เกิน20วันรวมๆไปแล้วไม่เกิน20วัน
ครับ
ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันที่9ธันวาเป็นต้นไปนะคะสิทธิประโยชน์ต่างๆของมาตรา40ก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้ต้องนอนในโรงพยาบาล2วันถึงจะได้200บาทต่อวัน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ในอนาคต9ธันวาเป็นต้นไปพอมีประกาศใช้มีบทบังคับเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วนะคะแทนที่จะต้องนอนในโรงพยาบาล2วันถึงมีสิทธิ์
อ๋อค่ะ
นะคะก็ต้องนอนแค่1วันก็
ค่ะ
มีสิทธิ์เลย
มีสิทธิ์ได้ 200 ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
เงื่อนเวลาเงื่อนไขต่างๆมันจะได้สิทธิ์และประโยชน์
เลื่อนเวลา
ถึง
ต่างๆเพิ่มมากขึ้น
30วันด้วย
ได้
ค่ะ
นะครับ
30วันค่ะ
อ๋อได้เป็น 30วันด้วย
ครับ
จะเพิ่มว่านอนในโรงพยาบาลปีหนึ่งนะคะจะจ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้ให้ไม่เกิน30วันเ
ค่ะ ไม่เกิน
ครับ
ป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมานะคะ
30 วันแต่ของเก่า
ค่ะ
20นะคะ
ของเก่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะปัจจุบันตอนนี้20ค่ะ
ค่ะ งั้น งั้นขอรบกวนสอบถามอย่างนี้นิดนึงสมมุติคือพอดีเพื่อนเนี่ยประกันสังคมมันแตกต่างกันตรงนิดนึงคือเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยณ
ครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลนั้นแล้วก็พอดีตรงนั้นจุดนั้นก็ทำประกันสังคมที่โรงพยาบาลนั้นเสร็จแล้วพอสิ้นปีเนี่ยของที่โรงพยาบาลนั้นๆที่เขาอยู่ที่ทำอยู่แล้วก็ทำงานอยู่ด้วยเขาจะมีจ่ายประกันสังคมคืนให้ป
อืม
ีละ2,000
มีด้วยเหรอคะดิฉันไม่เคย
อัน
มีค่ะ
ได้ยินเลย <chuckles>
มีค่ะนี่อย่างนี้บอกเลยคือตอนนี้เพื่อนน่ะประกันสังคมอยู่แล้วทำงานอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
นั้นเป็นเรื่องภายในของโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ประกันคือพวกลูกจ้างรายวันลูกจ้างเนี่ยก็ให้ทำประกันสังคมของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสร็จแล้วพอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีประมาณช่วงเดือนไม่แน่ใจว่าเดือนอะไรเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
จดแต่ทุกปีเลยจะได้คืนให้2,000 บาทประกันสังคม
อืม อันนี้น่าจะเป็นเรื่องภายใน
ของโรงพยาบาล
เรื่องค่ะ
ของโรงพยาบาลแล้วค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องภายในใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังงงบอกว่าเราทำคือลูกเนี่ยทำงานที่อื่นแต่ประกันสังคมที่โรงพยาบาลฐานเรือ
ค่ะ
พระปิ่นเกล้าเนี่ยแต่ทำไมไม่ได้เขาบอกว่าให้แต่พนักงาน
อืม
ให้แต่
อ๋อ
อืม
พนักงานคือหมายความว่าเขากำไรเขาคืนกำไรให้กับพนักงาน
ค่ะ
คุณกิติมาไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ามีข่าวแบบนั้นดิฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดเลย เพราะดิฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ใช่ตอนนี้ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ได้ด้วยแล้วเดี๋ยวสอบถามนิดนึงถ้าเพราะลูกเนี่ยเขาจะเปลี่ยน
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลต้องประมาณช่วงมกราใช่ไหมคะ
ค่ะ1 มกราถึง31 มีนาทุกปีนะคะสามารถเปลี่ยนโรงพยาบาลได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะท่านเดี๋ยวสอบถามอย่างนี้ว่าคือถามแทนลูกว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้ค่าราชการ เสร็จแล้วในส่วนประกันสังคมก็ตกไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าตอนนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา33สอบราชการได้จะสมัครเป็น
ค่ะใช่ ค่ะ
ก็เป็นข้าราชการใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะก็ไม่ต้องใช้สิทธิประกันสังคมแต่ทีนี้
ค่ะ การเป็นผู้ ค่ะการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สิ้น
ในส่วนประกันสังคมต้องส่งต่อไหม
มาตรา33สิ้นสุดเลยนะคะ
ค่ะสิ้นสุดเลย
ค่ะก็ไปเป็นข้าราชการ
ออกเป็น
จะสมัครมาตรา39ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาทำงานได้3
ค่ะ
ปีแล้วอะค่ะไม่ทราบว่ามาตราอะไร
คือตอนนี้เป็นมาตรา33แต่
อะค่ะ
สมัครเป็นข้าราชการแล้วก็ได้แล้ว
ถ้าตอบได้เนี่ยเพราะเรื่องกำลังจะตกมาก็เลยสอบถามดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นข้าราชการบริษัทที่ทำงานอยู่เขาก็จะให้ออกเนื่องจากว่าเป็นข้าราชการแล้วต้องไปทำงานเป็นราชการต่อไปดังนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ลูกสาวจะประสงค์ที่จะเป็นมาตรา39ใช่หรือเปล่าคะ แต่
ไม่เข้าใจเลยเพราะตอนนี้ก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ อืม
อ๋อ
อืม
อะ
ตอนเริ่มแรกอะทำงานอยู่โรงพยาบาลเอกชนเสร็จก็ใช้ประกันสังคมแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปก็
อ่า ค่ะ
อืม
ปล่อยไปเรื่อยเพราะไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้เป็นอะไร
อย่างนี้ค่ะคุณกิติมาคะคือสิทธิประกันสังคมเนี่ยก็จะถ้าไปเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้แต่ว่าถ้าลูกของคุณกิติมาเนี่ยยังคงอยากจะรักษาสถานภาพของประกันสังคมแล้วก็อยากส่งเงินสมทบต่อสามารถเป็นต่อได้มาตรา39ค่ะ
ใช่ อ๋อ ก็ต้องเป็นมา 39อืมโอเคเข้าใจแล้วก็จะเป็นเรื่องการนำจ่ายอะไรก็ต้องว่าไปอีกทีหนึ่งหรือว่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดบัญชีโอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ พอเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของบัตรรับรองสิทธิ์
ค่ะ
นะครับว่าบางคนไม่พอใจ
อืม
นะครับในเรื่องของโรงพยาบาล
ค่ะ
ตามบัตรรับรองที่เราได้มาอันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหมฮะ
อืม
ถ้าไม่พอใจโรงพยาบาลนั้นนะคะก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะวันที่1 มกราคมถึง31 มีนาเปลี่ยนได้นะคะเป็นการเปลี่ยนโรงพยาบาลประจำปีแต่ถ้าไม่พอใจโรงพยาบาลนั้นเนื่องจากรักษาไม่ดีนะคะทำให้การเจ็บไข้ได้ป่วยของเราเนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นหรือว่าละเลยจนกระทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับการบาดเจ็บมากขึ้นเจ็บป่วยมากขึ้นร้องเรียนโรงพยาบาลช่วงที่ร้องเรียนโรงพยาบาลถ้าปรากฏว่าโรงพยาบาลผิดจริงผู้ประกันตนก็สามารถที่จะเปลี่ยนโรงพยาบาลนั้นได้ด้วยว่า
ครับ อืม อืม
ไม่ประสงค์ที่จะเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลนั้นได้เนื่องจากว่ามีปัญหาข้อโต้แย้งกัน
อื
ค่ะ
นะคะทางสำนักงานประกันสังคมก็จะพิจารณาให้
ม ครับ
อืม
ค่ะ
ครับอ่ะเมื่อสักครู่เราต้องแก้ข่าวนะครับคุณรังสีมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ทางทีมงานบอกว่ามาตรา 39 เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นข้าราชการไปใช้สิทธิข้าราชการเลยแล้วกันแล้วส่วนเงินที่ส่งมาแล้วเนี่ยอายุครบ
ใช่ใช่
55 ค่อยมาถอนคืน
ค่ะ
เออ
ง่ายๆตามนี้
ใช่ใช่
ค่ะแต่
นะคะ
นะครับคือต้องใช้สิทธิ์เดียว
ถ้า
อืม
นะฮะ
แต่ต้องขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ศาลฎีกาตีออกมาแล้วว่ากรณีที่เป็นข้าราชการนะคะเมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อนนะครับแล้วบอกสมัครเป็นข้าราชการได้ สิทธิ์มาตรา 33 นั้นจะสมัครมาตรา 39 ไม่ได้จำกัดสิทธิข้าราชการ
อ๋อ
นะคะเพราะว่ามาตรา
อืม
39 เขากำหนดว่าต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาอย่างน้อย 12 เดือนนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่
มาสมัครเป็นมาตรา 39 ค่ะ
ไม่ได้ระบุว่าเป็นข้าราชการ
อ
ดังนั้น
อืม
ตรงนี้เป็นช่องว่างกฤษฎีกาตีออกมาแล้วว่าคนที่มาสมัครข้าราชการแต่ว่ามีฐานมาตรา
ืม
33 อยู่ในเงื่อนไขเงื่อนบังคับนั้นนะคะจะสมัครมาตรา 39 ท่านสมัครมาตรา 39 ได้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็
เราไม่มีอะไรที่จะตัดสิทธิ์
อ่ะก็เป็นความรู้ใหม่ๆ
นะก็
ค่ะ
นะครับ
เลือกเอากันละกันนะคะว่าอยาก
อ่า
ค่ะ
จะอยู่ในระบบของประกันสังคมเพื่อบางคนอยากจะสะสมบำเหน็จบำนาญทั้งสองทาง
ครับ
ค่ะ
ได้เหมือนกันเลยนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างจะเปิดกว้างให้โอกาสกับทุกคนที่เป็นชนชั้นแรงงานค่ะวันนี้เราพูดคุยครบถ้วนเลยนะคะถึงเรื่องราวของบัตรรับรองสิทธิ์ที่จะนำไปใช้ในสิทธิของประกันสังคมต้องขอขอบคุณคุณจิราพรสิริมุจลินนิติกรชำนาญการพิเศษกองนิติการสำนักงานประกันสังคมขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกสายนะครับที่โทรเข้ามาร่วมรายการนะครับหมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเรา3คนและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ